และมุมนี้ก็เป็นมุมศูนย์เก็บแยกขยะ ใกล้ๆกับสถานีโทรทัศน์ต้าอ้าย ที่เมืองอำเภอกวนตู้ภาคเหนือของไต้หวันนะ มุมนี้เป็นมุมที่เขามีทั้งสิ่งแวดล้อมมีเสียงธรรมชาตินะมีปลิงเลไลแต่ว่าตรงนี้ก็มีกลุ่มคนชาวฉือจี้เนี่ยมาทำเป็นศูนย์เก็บแยกขยะนะ ตอนนี้คณะคนไทยกำลังดูงานนะ มองไปไกลๆก็จะเป็นส่วนที่เมื่อคนมาทิ้งขยะแล้วก็คัดเป็นหนังสือ คัดเป็นขวด คัดเป็นโลหะเป็นประเภทประเภท แล้วก็มองไปไกลๆทางนู้นก็จะมีคนแก่แยกพวกหลอดลวดทองแดงแล้วก็ไปขายได้เงินเท่าไหร่ ก็ไปบริจาคทำสถานีโทรทัศน์ต้าอ้ายนะ นี่เป็นมุมเปลี่ยนขยะให้เป็นทองคำที่คนไทยมาเรียนรู้แล้วก็ไปปรับปรุงเป็นองค์กรที่ประเทศไทยหลายจุดนะ โดยหลักก็จะมีระบบที่ดูว่าเราจะดูแลสุขภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไงก็คือ Refuse Reduce Reuse Repair Recycle นะ ก็คืออะไรที่มันไม่จำเป็นก็อย่าใช้ หรือใช้น้อยลง หรือว่าเอากลับมาใช้ใหม่ ซ่อมแซม หรือในที่สุดแล้วก็แปลงวัตถุดิบกลับคืนมาเป็นของใหม่ได้นะตอนนี้คณะคนไทยเราก็มาดูงานแล้วก็มาฝึกด้วย ลงมือทำด้วยไม่ใช่เอาแต่ฟังอย่างเดียวนะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นอาสาสมัครประจำทุกวันมีอยู่ ห้าพัน แห่งทั่วเกาะไต้หวันนะ แต่ละคนแต่ละแห่งมาเนี่ยก็มาแบบตั้งใจมาฟรีเสียเงินจ่ายเงินเองนะ ที่นี่ก็เลี้ยงอาหารมื้อเที่ยงมื้อเดียวนะ อ่าเป็นกลุ่มคนที่น่าเคารพยกย่องมากนะ นี่ก็จะเป็นอาสาสมัครที่มาทำทุกวันมาไม่ไม่มีวันหยุดนะก็จะแยกออกเป็นประเภททั้งกระดาษโลหะหนังสือมีพัดลมสบายๆง่ายๆนะก็จะมีกลุ่มคนเหล่านั้นนะแล้วก็จะมีมุมที่จะอธิบายนะ ให้เข้าใจง่ายๆใครมาก็มีให้องค์ความรู้ไปด้วยไม่ใช่ให้ทำอย่างเดียวนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางคณะคนไทยเนี่ยมาดูงานนะมองไปไกลๆมีภิกษุณีมาช่วยด้วยนะนี่ก็เป็นเรื่องที่เราน่าเคารพน่าประทับใจนะแผนกต่างๆก็ทำเป็นช่องๆนะเป็นช่องกระดาษช่องพลาสติก ช่องตรงนี้ก็เป็นมุมตู้ที่จะไว้เก็บอาสาสมัครมาถึงก็มาเอาเครื่องใช้ตัวเองเก็บไว้พัฒนาไปเป็นที่โล่งๆนะภิกษุณีท่านก็มาช่วยอยู่ใกล้ๆนะท่านก็ไม่ได้หวังอะไรนะแค่มาเป็นพนักงานทำความสะอาดให้กับโลกใบนี้ก็พอนะนี่ก็เป็นภาพรวมกว้างๆที่เรามาเห็นนะแล้วก็คนไทยก็ไปประยุกต์ใช้อยู่หลายสัดส่วนของประเทศไทยแล้ว คนไทยก็กำลังสอบถามกำลังซักซ้อมเพื่อความเข้าใจโดยหลักแล้วก็มาอยู่ที่ตรงนี้แหละนะว่าขยะเนี่ยถ้าเรารู้จักเก็บแยกแบ่งประเภทมันก็จะมีประเภทพวกขวดพวกแก้วนะพวกกระป๋องโลหะ ตะกั่วกระดาษไฟฟ้าเสื้อผ้าอุปกรณ์ อี ที ไอ ที นะพวกที่มันเป็น ขยะที่ไม่รู้จะไปทำอะไรได้นะนี่ก็เป็นภาพที่ เขารู้จักการแบ่งแยกประเภทแล้วก็สอนให้คนรู้จักกลับไปแยกประเภทขยะแล้วไปขายใหม่เอาไปใช้ใหม่ได้ นะแล้วก็ตอนนี้คนไทยก็กำลังจะเริ่มลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะไม่ใช่ฟังอย่างเดียว